สวัสดีค่ะ ณัฐวราที่ปรึกษาการขายสาขาบางนากม 21 รุ่งเจริญค้าค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดประสบการณ์เกี่ยวกับการขายกับแบรนด์นิสสันนะคะ ความพึงพอใจกับประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้เรียนรู้มาจากนิสสันมอเตอร์ทั้งหมดเนี่ยทำให้ชมพู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นค่ะ และทำให้มีการกล้าพูดกล้าทำขึ้น และในการติดต่อกับลูกค้าเนี่ยนะคะ ทางนิสสันมอเตอร์ก็จะสอนให้เรานะคะ ได้รับรู้ถึงความต้องการของลูกค้า จุดประสงค์ของลูกค้าและ จุดเด่นจุดด้อยของตัวรถนะคะ ทางนั้นก็คือทำให้เราสามารถที่จะ ทราบถึงเหตุผลและความต้องการของลูกค้าและสมรรถนะของรถด้วยค่ะ ดังนั้นก็คือในเรื่องของ อัตรารายได้หรืออะไรก็ตามเนี่ย จากปกติคิดว่า เราไม่เคยขาย เราจะสามารถทำได้ไหม ทางนิสสันมอเตอร์ก็ยังให้ความมั่นใจค่ะ ดังนั้นชมพู่มีความรู้สึกว่าชมพู่มั่นใจมากค่ะ กับการที่ได้มาอยู่ของแบรนด์นี้นะคะ ดังนั้นก็คือชมพู่ได้เรียนรู้ถึงการประสบการณ์ในชีวิต ในการดำเนินเกี่ยวกับการขายรถ และการเรียนรู้ผู้คนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ดังนั้นชมพู่คิดว่าในสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราได้กระทำหรือว่าได้ปฏิบัติงานในของนิสสันในแบรนด์นี้นะคะ มันค่อนข้างดีสำหรับชมพู่ และคิดว่ามันจะเป็นการสร้างรายได้และอนาคตของชมพู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ